ป้อม ค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมัดสุขุสุขจากทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ทางต่างประเทศมาจากพี่น้องจ้าวันนี้พามากินลูกชิ้นแพ็คหนึ่งลูกชิ้นใช่ไหมครับ อันนี้คืออะไร
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นแม่ก็ไอหาวข้างนะพี่น้องเด้อเหมือนมีน้ำจิ้มอันนี้มันเฮ็ดเองนะคะเนี่ย มันไม่มีที่ตั้งเลยมาตั้งข้างหลังเนาะพี่น้องเนาะขอไอหาวข้างกินกับซอส tomato sauce นะ ซอสมะเขือเทศนะพี่น้องกับผักบักแตงแค่รสเอาเลยข้าวค้างข้าวค้างกินหรือยังครับ กินเลยครับกินได้เลยครับ มามาพี่น้อง นี่มามี่บอกเอานี่ก็ดีนะเนี่ย เดี๋ยวมันจะคว่ำนะถ้วยนะลูกนะระวังนะครับ โอ้ อร่อยไหม ชอบพี่น้อง น้ำจิ้มมันเฮ็ดเองแซ่บแห้ง แต่ว่าบ่เผ็ดแห้งเลย เอาแครอทไหม อร่อยไหมครับ เอานี่ไปกินครับ พี่น้องกินกับกะหล่ำ เพิ่นก็สิว่าบ่เอาน้ำจิ้มมาจิ้มให้เบิ่งเนี่ย มันมีหม่องว่างมา คือออกอ่ะ นะคะก็จะตรงลูก กินครับ นั่งดีครับผม เดี๋ยวโต๊ะมันไม่จะคว่ำเอานั่งดีๆ ดื้อดื้อพี่น้อง <laughs> ลูกไส้ มันมั่งชื่อ ไม่ใส่ปากอ่ะมันมั่งชื่อลูกเปรี้ยวเชียว 这下来等下我们都知道掉，你看到吗？เอาไหมแตง小熊ไปโรงเรียนเดี๋ยวไปมานั่งกินน้ำแม่พี่น้อง ให้แม่ว่าท่านจะเลิกงาน
Okay.
อร่อยไหมครับ <laughs> เอาในจ้างพี่น้องเพิ่นค่อยมากิวน้ำ เชส เดี๋ยวเชฟ เชส ปั้ม นั่นเธอมา
ไอ้พวกหมักหมัก
เลยแนมขาไว้พี่น้อง ย่านเพิ่นขนาดแบบว่าต่ำแห้งๆสวยกว่าเพราะว่าอันนี้มันต่ำก็เที่ยง เอาไหม เอาไหม tomato กิน tomato ก่อนค่อยกินลูกชิ้น เอาไหมลูก <laughs> ว้าย มาปวดถึงเอาสุบตาเลย เนี่ยพี่น้องเล็กหน่อย <laughs> อะไรครับ
สวย
หืม
ไม่สวย
อืม ไม่เป็นไร I'm sorry.
โอเค
อืมแซ่บมากเลยครับ ทำไมมันจะคว่ำ แซ่บ <laughs> สับ อิ่มหนึ่งจะกินปีถ้าเกินนะพี่น้อง <laughs> ยาคู่ยาคู่ เป็นยังไง อืม อร่อยไหมครับ พูดไม่ได้ครับ
อร่อย
ทุนก่อน สับ ตอนแรกว่าสิทอด ไปที่เนี่ยหาวข้างย่ามกินของทอดไปได้มักจะเป็นแบบว่า ตาแดง กระสันกะ เป็นห่อนในพี่น้องมันก็เลยโอ๊ยบ่ทอดดอก หนึ่งเอาสันบ่กระแสบคือกันพี่น้องหนึ่งเอา กินดีๆครับเพื่อจะคว่ำครับอย่าลีลาเยอะโอ้ย โอ้เป็นอิ่มๆแล้วพี่น้องเรียกว่าบ่อิ่ม เปล่ามา <laughs> โคตร เปล่ามา ให้ไม่อยู่เปล่าอ่ะ ชื่อเปล่าเปล่า จึ๊บ โอ้อิ่มพี่น้องก็จะถามหนูว่าอิ่มไป แม่น่ะอิ่ม อิ่มหรือยังครับเอาอีกไหม เอาอีกกินครับกินเลย โอเคเดี๋ยวเราจะปิดกล้องก่อนนะครับ เดี๋ยวห้าครั้งค่อยกิน ต่อโอเคไหม โอ้ยอิ่ม <laughs> อยากหัว อ่ะสวัสดีครับก่อน อ่ะกินก่อนห้าครั้งกินก่อน ห้าครั้งกินก่อน นั่นแหละพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเลยค่ะเด้อขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ฝากไปเบิ่งไปแง่งแฟนเพจ Facebook นำอีกหนึ่งช่องทางค่ะ WernWoei Family นะพี่น้องเนาะฝากไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นำนี้ด้วยค่ะเด้อแล้วก็ฝากช่อง YouTube เพื่ออะไรพี่น้องฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะเด้อเพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะเนาะเอาไอ้เอาข้างอารมณ์ข้างท่านในอิ่มอยู่ จะไปหรือยังครับ ไปได้หรือยัง ไปหรือยังครับ เฮาเราไม่อยู่ อิ่มหรือยังเปล่าหรือไม่อยู่
没有。
ไม่อยู่เปล่าอ่ะ โอ้ยสิกินน้ำมันใหญ่มือเดียวเลยเจ๊ เออ สวัสดีครับก่อน สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ